มาแล้วมาแล้วรถตู้หันษาสวัสดีครับแฟนคลับ FC ทุกท่านครับผม
สวัสดีครับเต้
อันนี้ก็คือเจ้าของรถนะฮะเดี๋ยวผู้อาศัยขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับผม อันนี้ก็คือเอ่อสารถีผู้จัดการส่วนตัวของ
สารถีแก้ว
ครับ
ของอาน้องออมแอมนะครับผม ขับยาวฮะ
ครับยาว
ยาวอยู่ยาวใครมีงานก็แพ็คคู่ฮะออมแอมณ
อยู่ยาวครับยาว
ยาว
นนท์นะครับแพ็คคู่ป๋ามดชัยพรกับสู่สายใยได้ครับคือสู่สายใยขึ้นเวทีผมถือกระเป๋าให้อย่างเดียวได้ครับ ผมจ้างได้เหมือนกันครับผม
อยู่ยาว
อ่าครับ ผมก็ขอแผ่นมาเจ้านายผมหน่อยครับเขาจะหลับจริงหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ผมว่าเขาแกล้งหลับนะฮะ เกิด
ตอนนี้ค่ะไม่ได้แกล้งหลับแต่จะหลับจริง ๆ แล้ว
จะหลับแล้วนะ
ใช่
โอเคนะ
ครับ
โอเคครับ ตามสบายครับคุณสุครับผม โอเคครับสวัสดีครับ นี่ครับเราก็ดูบรรยากาศให้นี่เราก็จะออกจากบ้านแพงฮะวันนี้มีประชุมฮะแฟนคลับ FC ครับผม วันนี้มาชุมฮะวันนี้น้องแอมก็ขอบคุณน้องแอมขอบคุณน้านนท์นะมารับที่โรงแรมเลยนะครับผม บริการประทับใจ
เอ๊ะเอ๊ะก็เอ๊ะก็แปลกอยู่ทำไมคลิปไอ้ที่ไอ้กองของไว้หน้าห้องเอาแหมมถ่ายหรือปลามดถ่าย
หนูนี่อ๋อมแอมถ่ายพี่เห็นปุ๊บไง
พี่ละเชยอยู่พี่นึกว่า
ไม่พี่เห็น
พี่นึกว่า
พิสูจน์ว่ารอครับ ก็หูอยู่
เออพี่เห็นว่าเอารถมาถึงแล้ว
นึกว่าลูกนุบ่ผิด
พี่เลยเปิดประตูไปไง
อัน อันไม่ไม่ไอพี่พี่เข้าใจว่าปลามดส่งให้หนู
ครับผม
แล้วหนูส่งไลน์กลุ่มบอกว่าพี่น่ะรอ
พี่มดส่ง ไม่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 
พี่ก็พอยังมาประตูเอ้าออมแอมมาแล้วเอ้าตายแล้วออมแอมมาแล้ว
พี่รู้แล้วอ๋อมแอมมาเพราะว่า
แสดงว่าออมแอมมาแล้วถ่ายหน้าหน้าบ้าน
มาจอด นี่ครับนางเอกของเราฮะอ๋อมแอม ตอนนี้รู้สึกว่าสดชื่นมีความสุขมากเลยน้องอ๋อมแอมนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ซอยเข้าไปรับอ่าอ่า เข้าไปรับปามี่กับนัทเอ่อน้องขวัญนะฮะน้องขวัญครับผมนี่บรรยากาศ
เฮ้ยผู้ใดได้บ่หลังก็สิดีไหมว่าคุณน่ะ
หลัง
นู่นบอกนู่นนอนได้ยาวเลยนุ่น
ยาว
เออ
ฝันนอน
ทำไมปามดไม่เอาบ่อหลังอ่ะ
เออ เออเบาะหลังก็ได้อะ
ไม่ใช่หมายความว่า
เอาไหม
ไม่หมายความว่าเบาะหลังนั่น
เออ เดี๋ยวจะเอาใหม่
เป็นเบาะสองซอย
เราไปไม่ไกลมากไม่น่าได้ไป
สวัสดีครับ เราก็จะมารับ
เนี่ยเลี้ยวซ้ายมือแต่ซอยสองนะ
เอ่อ ปามี่กับน้องขวัญนะครับแฟนคลับ FC ครับผม
เนี่ยซอยซอยเนี่ย
ครับผม
ตอนนี้ครับ
ใช่ซอยซอยที่มีกลวยตั้งนี่แหละ
อันเนี้ยเข้ามันมันง่ายไงซอยซอยนั้นมันจะยาก มันแคบ โอเคนะครับแฟนคลับ FC ครับ
แล้วก็เลาะริมริมไปเลย
ร่วมเดินทาง เราก็จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เราสี่คนห้าคน คืออันหนึ่งอันเดียวกันนะรักกันด้วยความบริสุทธิ์ใจฮะไปไหนก็ไปด้วยกัน หนักนิดเบาหน่อยแล้วก็ต้องยอมออมแอมเขาเพราะว่าออมแอมเขาเป็นเจ้าของรถ
ต้องยอม
ไม่ยอมเลย
คิดว่าจะให้อภัยให้กัน
คือคือ
ต้องยอม
คือดีคือดี
นั่นแหละหอเขาอยู่นั่นแหละ
เออ เออ
หอตึกเนี่ยสีครีมครีมส้มๆเนี่ยแหละ
เนี่ยครับแฟนคลับ FC หอนี่ฮะเนี่ยโอเค
บรรยากาศ
เสร็จแล้วเราก็ออกทางนี้เลย ออกถนนใหญ่เลย
ครับผมสวัสดีครับคุณสุอีกครั้งนะครับลุกขึ้นมาแล้วครับคุณสุครับ
สวัสดีครับผม
ครับสุคุณสุครับพักผ่อนเยอะๆนะคุณสุนะ
โอ้ยทำไมวิวสวยจัง
นี่พี่บอกว่า โอ้โห ถ้าพี่มีบ้านแถวริมบึงขนาดนี้
มีที่ขายเหมือนกันเขาบอกขายอยู่เหมือนกัน
ชอบ ที่ไหน
แต่ถ้าน้ำท่วมก็น่ากลัว
นี่หอนี่หอนี่ ขวามือนี่
อืมอันเนี้ยนี่หอของปามี่ฮะ
ว่าน่าสิได้อยู่เปิดวงเนาะ
เนี่ยอ๋อ
วันที่สอง
หอของ
เปิด
เปิดวงวงสองอันเนี้ย
ปามี่
เปิดวงวงสองใช่บ่ได้อยู่เลย
ที่ได้เนาะ
จะได้
โอเคครับถึงฮะ เดี๋ยวต้องถ่ายให้ครับครับสวัสดีครับ เนี่ย บรรยากาศครับผม ขวัญเนี่ยนนนท์คุณถ่ายนนนท์เนี่ย บริการดีมากครับ น้องนนนท์ฮะสุดยอดเลยไปบ้านเขาต้อนรับเต็มที่เลย เนื้อหนัง
เรียนเชิญผู้โดยสารค่ะ
เนี่ยฮะน้องแหมมครับผม ใจดีด้วย แต่อย่าให้โมโหนะครับ
ป๋ามดเอ้าใช่รถนัดไหมนั่น
อะไรฮะ
รถนัดนี่ นัดก็พักนัดก็อยู่นี่เหรอ
จอดรถนะใช่
ใช่ครับ พี่นัทอยู่ห้องติดบันได
แต่คือคือการจอดรถเนี่ยใครเขาเขาบอกว่าช่องไหนว่างจอดได้เลย
อ๋อ จอดได้ทุกช่อง
ในลักษณะแบบนั้น
จอดไหนก็ได้
ครับผม
ได้มากกว่า
เนี่ยอาขวาน
สวัสดีครับป้า
เออะอามี่ไป ร่วมเดินทาง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไป
ขอเยี่ยวหน่อย
ปิดไฟ
เชิญครับ
พี่ลาไปเยี่ยวไป
อ่า ครับผม
ว่าจะเอาเป็นไงเพราะว่าอยากลองจับดูไงเวลามันงานเยอะ
ไม่พวกนี้จะเอาลงหมดอยู่
เหรอ
ลงเต็นท์มันก็เลยดูเยอะอันนั้นก็ลงเต็นท์
พอไม่ต้องกลัว พอสบายสบาย
อ๋อ
อืม
จะโสเส้นนี้นี่
โอเค
เอาไปให้ยายนั้นซ่อมให้นิดเดียวมันมัน
ตรงไหนอ่ะ นี่ค่ะ
ไหนทำไมมันจะไม่มอง
อะไรให้พี่หวานเหรอ
ให้พี่หวานทำให้ให้ให้พี่หวาน
ใช่
คนทำเยอะมาก
ป๋ามดคิดถึงรถป๋ามดจังตอนป๋ามดบริการหนู
พี่ของพี่หวานมันจะ จะไหลไหมอ่ะ
บ่ไหลบ่ไหลบ่ไหลหรอก
ไม่ตอนเนี้ยคือรถอาจจะเต็มแต่หัวใจเราไม่เต็มเราก็ไปกันได้
ใช่กระเป๋า
และตัวเราก็ไม่เต็มด้วย
เออใช่ ใช่ตัวเราก็ไม่เต็ม
ไม่เต็ม
แต่ตัวปั๊ม
ไปไปขึ้นหน่อยเร็วจะถ่ายสมาชิกรถตู้หันษาเร็วป๋ามด
ไป โอเคครับผมอันบรรยากาศครับผมแฟนคลับ FC
ครบปะ
มีคนครับผม
เข้าไปเลยครับ
คนจะร่วมเดินทางด้วยกัน มันต้องมีหัวใจให้กัน แล้วก็ต้องรักกัน เนี่ยครับ
รถตู้หันษาค่ะทุกคนมาดูว่าสมาชิกมีใครบ้าง
มันต้องพร้อมใจกันหลายๆอย่างครับ
คนแรกคือ
ครับผม
โปรโมท
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกชัยพรครับผม
ครับเตง
ครับผมสวัสดีครับผม
นี่คนที่สองค่ะ
อันนี้ครับ
สวัสดีครับ
เอารายงานตัว
นี่ ครับผม
ขวัญชัยไหม
พ่อหลอดบอกว่า ขวัญชัย
ขวัญใจเพชรร้อยเอ็ดเหรอ
ขวัญชัยเพชรบ้านแพง
อ๋อเพชรบ้านแพง
ไม่ น้องไม่ได้ชื่อขวัญชัย
ชื่ออะไร
น้องมันชื่อขวัญชยางกูล แต่พอพอหลอดเติมใช่ให้แล้วมาใช่
พ่อหลอดเล่ามากหลายกุใช่
อ๋อ ก็เสียงยังดีฮะ
ขวัญชัย
เสียงโอเค
มาดูค่ะ
อันนี้ครับผมบรรยากาศน้องโซ
คนที่สามค่ะนี่ จับจองที่นั่งแล้วเรียบร้อย คุณสู่สายใย
เอาแล้วเอาแล้วนั่งข้างหน้า
เจ้านายผมเองครับผม
เออ
ลงง่ายสะดวก
อันนี้คุณสุเขาอารมณ์ดีขึ้นเยอะ
เพราะเยี่ยวบ่อยก็เลยลงข้างหน้า
อารมณ์ดีเยอะ
ไปซื้อว่าเหี่ยวบอยกันเลยนั่งหนาจังลงไง
เออเออ
แล้วก็นั่งกับป๋ามดนะคะ
อืมนั่งนาน
อ่า
ครับ
แล้วอีกคนนึง
ครับผม
เออคนนึง
วันนี้
เอาป๋ามดไม่ได้อยู่พื้นเหรอ
อ่า ก็ลงไม่ลงไม่นอนดูแล้ว
แล้วบอกว่า
เขาอึดอัดมาก
ต้องมีออกซิเจนนะ
ไม่ไหวมันมันเล็กไปหน่อย มันเล็กไป มันเล็กไป เล็กไปจริง ๆ นี่ครับ
แล้วปิดเลย
เปลี่ยนแล้ว
อันนี้ครับ อันนี้ขอถ่ายอ่าก็สัมภาษณ์หน่อยฮะ เราร่วมเดินทางกันเนี่ย ก็ก็ขอบคุณ อ่าน้านนท์กับขอบคุณน้องออมแอมนะฮะ
ที่ล้างเวลาเบรกก็ไม่น่าจะ
ที่ให้ ให้ให้ร่วมเดินทางด้วยเจ้าของรถเนี่ยมันต้องรักษารถ
ครับผม
เติมน้ำมันเติมอะไรหลาย ๆ อย่างดูแลหลายอย่างไง
ใช่ครับ
ผมเข้าใจดีเลยว่า โอเค ต้องมีใจให้อ่าเพื่อนเพื่อนร่วมเดินทางจริงๆ
เพราะเรามีใจให้กันอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ เรารักกันครับ
เรารักกันอยู่แล้ว
ครับผม ใช่นานนท์น้องแอม โอเค อันนี้ของป๋ามด อันนี้ก็ของของปามี่ของขวัญ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยรถหมอลำ
ครับผมในหมอล
อันนี้
อ่าติดเลย
ปั้งลงนี่แน่เลย
ำโอเค อ่ะปามี่ เราก็จะเดินทาง
อ่าสมาชิก
ใช่
ด้วยกัน
คนที่สาม
แล้วพี่สุอยู่ไหน
ไปสู่อยู่นี่สู่เออ
ปามี่
น่าจะไหลอยู่แล้วแหละ
ฮะ
โอเคนะอ่ะเนี่ยต้องสู่เจ้านายผมครับต้องสู่
สมาชิกคนที่สามครับแดงเท้าพันที
นี่
ปามี่เพชรบ้าน
มีหมอนด้วย
อ่า
เช่า เชิญประจำตำแหน่งค่ะ
ว้าว
มาเบิ่งกันค่ะว่าไผจับจองกันไหน
โอเคครับ ถ้าไงต่อคลิปให้นะครับสวัสดีครับผม
อันนี้คุณสู่สายใยจอง จองช่องแรกเพราะว่าปวดเยี่ยวบ่อย
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
อืม ของกับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เดินทางต่อสักนิดนะครับ ขออนุญาตครับผม เราก็เดินทางมาถึงโกสุมแล้วครับกำลังจะไปนิงานนะครับ ผม ครับผม นี่ครับผม เรื่อยๆครับผมเอ่อก็จะโอเคนะครับแฟนคลับ FC ผมขออนุญาตต่อคลิปสวัสดีครับ ทุกท่าน ขอให้โชคดีทุกคน ก็ขอบคุณอีกครั้งนะน้องออมแอมนะฮะ
เติมเลยค่ะจะได้หารเลยเพราะเราออกจากจุดรับ
น้องออมแอมครับผม โอเคครับสวัสดีครับ พวกเราก็เดินทางร่วมกันมันก็เอ่อสบายสบายๆครับผมสวัสดีครับ
จะได้ไม่มาไป